ใครไม่เฮงกรูเฮงเที่ยวยังไงให้เฮง
ช่องนี้เนี่ยเราไว้ทำอะไรยังไงครับ
นี่ครับคือการฝากดวงชะตาคือคนจีนเรานะฮะคือถ้าเป็นคนจีนอะ
นี่นะ อ๋อ
ปกติปีหนึ่งเราก็จะไปฝากดวงหรือเรียกว่าพักเก่งอะฮะตามวัดจีนหรือว่าศาลเจ้าเงี้ยเราเอาดวงชะตาของเราไม่ว่าจะชงหรือไม่ชงเงี้ยเราก็ไปฝากให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดหรือว่าในวิหารต่างๆที่เรานับถือให้ท่านคุ้มครองดูแลเราปีละครั้งใช่ไหมฮะแต่ของเราพระแม่ท่านมีการฝากดวงเงี้ยเราก็ให้ครั้งเดียวตลอดชีพเลยคือฝากครั้งเดียวอย่างเงี้ยฝากให้พระแม่ดูแลตลอดไม่ว่าเราจะไปไหนเดินทางหรือว่าไปที่ไหนก็แล้วแต่ที่ห่างไกลพระแม่เพียงแค่อธิษฐานว่าเราเคยฝากดวงไว้แล้ว
ครับ อืม อืม ครับ
ให้พระแม่ท่านคุ้มครองบอกกับเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่เราไปกราบไหว้ต่างๆเนี้ย
อือฮึ
ให้ท่านรับรู้ว่าเราฝากไว้
ครับ
เมื่อเหล่าเทพหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านรู้ว่าอ้าวเราฝากดวงชะตากับพระแม่แล้วเนี้ย
อือฮึ
เขาก็จะได้อนุโมทนากับเราคุ้มครองเราด้วยก็คือเป็นการฝากที่คือครั้งเดียวในชีวิตเราฝากไว้ที่นี่เลยแล้วก็ดูแลตลอด
อันนี้คือตลอด
ตลอดชีพของเรา
ตลอดชีพของเรา
ใช่ครับ
อ๋อ
ฝากครั้งเดียว
ขออนุญาตถามนะคะ
ครับ
คือหนึ่งช่องต่อหนึ่งชื่อเหรอคะ
ครับก็เป็นอย่างนั้นครับตามแบบที่เห็นอย่างนี้ครับก็คือมีเบอร์
ซึ่งในแต่ละช่องเนี่ยก็จะมีตัวเลขกำกับไว้ด้วย
ใช่ครับตัวเลขกำกับ
อ่า เราก็คงจะแล้วแต่สมมติใครชอบเลขไหนชอบอะไรยังไง
ว่า ใช่ ใช่ครับ
คุณอุ้มอิ่มครับ
ครับ
อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยคือการฝาก โดยอันนี้ผมถาม ถามแบบไม่มีความรู้นะ การฝากแบบเนี้ยเราเคยเห็นที่ฮ่องกงเนาะ
อืม
ซึ่งอย่างที่ทำเนี่ย มันสามารถที่จะฝากดวงเราได้ไปตลอดเลยใช่ไหม
ได้เลยพี่ได้เลย
อ๋อ
อันนี้คือเป็นอย่างหนึ่งที่บอกตลอดเนาะว่าให้ไปหาทำถ้ามันมีที่ไหนฝากดวงได้ไปฝากเลยเพราะว่าถ้าพี่ไม่ได้มาที่ศาลอะเวลาศาลเขาทำพิธีอะไร
อืม อ๋อ ครับ อ่าฮะ
งานอย่างเอาง่ายๆเลยนะบัวลอยบะจ่างเจ้าแม่กวนอิมเจ้าแม่ทับทิมอาป้ากวนอูคือทุกศาสตร์ทุกตุดเขาไหว้หมดเราไปทุกที่มันเป็นไปไม่ได้
อืม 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 อืม
ถ้าเรามีโอกาสอะค่ะพี่เจเราก็ควรไปฝากไว้อย่าง
อื
อืม
ตอนเราไปฮ่องกงเราก็บังคับพี่เจทำนะ
ม
ฝากผมก็ฝาก
พี่เจต้องฝากให้หมดนะเอาทุกที่เพราะบางคนจะคิดว่าเฮ้ยทำที่เดียวก็พอแล้วไม่
เออ อ๋อฮะ อืม
ถ้าเรามีโอกาสแล้วทุนทรัพย์เราไหวอะทำไปเถอะ
อือฮึ ครับ
อิ่มเชื่อมันไม่รู้ดิเราเป็นคนเชื่อแบบนั้นนะว่าเราไม่ได้มีมากแต่ถ้าเรามีเพียงพอที่จะเหลือมาทำบุญเราก็อยากจะทำด้วยอะพี่เจ
อ่า อ่า เพราะว่าตอนนั้นที่ไต้หวันเราก็ฝากไว้
ใช่ทุกที่เลย
ที่ฮ่องกงเราก็ฝากไว้ที่ไหนมีฝากหมด
ใช่
สุดยอด
ใช่แต่ว่าโดยปกติศาลทั่วไปเนี่ย
อ๋อ ครับ
จะใช้แค่หนึ่งปีค่ะ
อ๋อฮะ
อ๋อ
อืมแต่ที่นี่เนี่ย
อันนี้คือไม่เปลี่ยนเลยเหรอคะ
สุดยอดเลยอะ
ใช่ครับอันนี้ก็เรียกว่าเทียนชะตา
มันเป็นช่องประจำตัวเราไปเลยโอ้โหเจ๋งอ่ะ
ถูกต้องคือพอเทียนดับเราก็เปลี่ยนให้
อ๋
โหเจ๋ง
คือห้าพันเนี่ยคือจ่ายครั้งเดียว
อ
ตลอด
นะครับ
อ๋อ
ชีวิตไปเลย
ใช่แล้วแค่นั้นคือเรามีสวดมนต์ให้ทุกเดือน
ครับ
ใช
ชอบ
เสาร์แร่กของเดือนเนี่ยฮะเราก็จะมีพิธีตั้งไหว้สวดมนต์แล้วก็ถวายรายชื่อของคนที่เกิด
อืม
ในเดือนนั้น
อ่าฮะ
ที่ฝากดวงไว้เนี่ยให้พระแม่ท่านรับรู้
อ๋
ค่ะ
นะฮะ
อ
อยากจะเรียกคือทุกคนคือเราเราก็จะเออ
สุดยอดอ่ะ นี่บอกเลยถ้ารายการออกไปนี่หมดทุกช่องแน่เลยอ่ะ
ใช่
อ๋ออ๋ออ๋อ
แอร์จองก่อนได้ไหมพี่เจเออ
จองได้เลยเดี๋ยวให้เดี๋ยวมีตัวเลขให้เลือกด้วยว่าคุณต้องการเลขอะไรยังไงนะฮะ
ใช่ครับ ใช
จองตอ่น
เท่าไหร่ค่าฝากดวงเท่าไหร่ครับ
อ่าสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
สี่
ห้า
ค่ะ
พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
พันทอนหนึ่งบาทนั่นเอง
ครับผมก็คือฝากครั้งเดียวดูแลตลอดชีพครับ
อ๋อฮะอ๋อ ครับ
ค่ะ
อ๋อฮะ
ฝากดวงกับพระแม่ไว้แล้วเนี่ยคือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพระแม่ท่านคุ้มครองเรา
อืม อ
นะที่อื่นปีละครั้งแต่นี่ตลอดชีวิตนะครับ
ื ม ครับผมคุ้มมากนะ
สาธุค่ะ คุ้มมาก
ครับ
เพราะปกติผมไปเนี่ยทุกที่เนี่ยปีหนึ่งเขาเปลี่ยนปีหนึ่งเขาเปลี่ยนปีหนึ่งเขาเป่ลี่ยนปีหนึ่งเขาเปลี่ยน
ใช
ใช่
ราคาอาจจะย่อมเยาวกว่าแต่ว่ามันแค่ปีเดียวไงพี่เจ
เออ ถูก
และที่สำคัญคือเราต้องไปทุกปีด้วยนะ
อืม ใช่
ใช่
ปีไหนไม่ไปเราไม่มี
<laughs>
ใช
ชื่อ
เออเออเออ่เออ
แต่ปีนี้คือไม่ไม่ไปไม่เป็นไร
แต่ที่นี่คือทีเดียวใช่
ครับ
พี่เขาก็บอกให้ไปฝากดวงฝากดวงเนี่ย
เออเออ
อืม
ครับ
เราก็ไปกันนะเนาะเราก็ฝาก
ครับอืม
ใช
แต่พี่เพิ่ง่เข้าใจวันนี้ว่าการฝากดวงเนี่ย
อืม
เราทำไปเพื่ออะไร
เออ
ที่แท้ก็คือว่าคือเหมือนคล้ายๆกับเราฝากตัวเราไว้กับองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ท่าน
อืม ใช่ค่ะ ใช่
ที่เรานับใช่
ปกป้องคุ้มครอง
ใช
ครับ
เรา
เว่ลาเรานับถือองค์อะไรเงี้ยเราก็ไปฝากดวงกับท่าน
อืม
คือต้องบอกว่าแบบมันไม่ง่ายพี่พึ่งที่แบบเราจะ
ให้ท่านคุ้มครองเรา
อืม
ขับรถไปร้อยสารในวันเดียวหรือว่า
อืม
ใช่
ในในในปีหนึ่งอ่ะมันก็ไม่ง่ายนะ
ใช่ใช่
ผมมี
ใช่
ผมมีคำถามพี่น็อต
ค่ะ
ครับ
ถ้าสมมติผมเปลี่ยนชื่อมา <laughs> ผมฝากไปแล้วแล้วผมเปลี่ยนชื่ออะทำไงอะ
ก็เพิ่มได้ครับ
ก็คือก็เอาป้าย
ก็เดี๋ยวเปลี่ยนป้ายให้ได้ใช่ครับ
เอาป้ายออกเปลี่ยนชื่อใหม่ อ๋อ
คุณก็แจ้งใหม่เปลี่ยนชื่อหรือบางคนอย่างเงี้ยสมมุตินะ
อ๋อ
ครับ
อาจารย์คาถามีสามชื่อแกก็ฝากสามชื่อ
อ๋
อืม
อ่ารู้จักอาจารย์คาถาใช่ไหม
อ
แต่ว่าต้อง
อาจารย์ครับ
ครับ
เป็นชื่อเดียวกันหมายถึงว่าต้องเป็นคนคนเดียวอะค่ะแต่ว่า
อ่า ก็ก็ คนเดียวใช่แต่ว่าเขา
อ๋อ
อยู่ในรายชื่อนั้น
สมมติเขา ชื่อในรายการเขาชื่อจริงชื่ออะไรอย่างนี้
ใช
อ๋
สมมติอย่างนี้เราก็
่
อ
ใส่ลงไปได้
อ๋อฮะอ๋อฮะ
อ่าคุณคนเดียวกันคุณจะเปลี่ยนชื่อมาสามรอบคุณก็ใส่ไปสามชื่อได้
อ๋อ
เพราะชื่อแรกกับชื่อปัจจุบัน
อ๋ออ๋อ
คือคนเราเกิดมามันก็มีชื่อแต่แรกใช่ไหมอันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านรู้ตั้งแต่เกิดว่าคุณชื่อนี้ชื่อนั้นคุณใช้ชีวิตกับชื่อนี้มาสิบปี
ครับ ครับ อ๋อฮะ
สิบปีหลังคุณอยากเปลี่ยนชื่อใหม่
อ๋อ
อ่าอย่างเงี้ยครับ
คุณอุ้มอิ๋ม
ค่ะพี่เจ
เขาสามารถสมมุติว่าผมเขาก็จะเป็นชื่อรัตติศักดิ์แล้วก็พรวิมล และครอบครัว
และครอบครัว
อ๋อโอเค
ได้นะเอ อใช่ไหมครับพี่เออสามารถทำได้คือเป็นครอ
ใช่ครับผมได้ครับ
โอเค
บครัวก็ได้เป็นคู่สามีภรรยาก็ได้
ได้เลย
เออโอเคเดี๋ยวผมขอดูชั้นของมือที่บอกว่าตอนเนี้ยที่เราเห็นกรอยู่เนี่ยเราจะเห็นแค่ห้าชั้นเนาะ
ครับ อ่า
ข้างในเนี่ยจะมีอยู่สี่ชั้นข้างหลังอ่าขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ถูกต้องครับมาดู
นี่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 กล้องมาดูครับขออนุญาตนะครับนี่
เชิญครับผม
เราจะเห็นแค่จนจนชั้นนี้เนาะชั้นที่กลางสูงไกลที่สุดแล้วก็หล่นเล่าล่นลงไปอีก
ใช่ครับชั้นที่ชั้นที่ห้า
อ๋อ
ชั้นหนึ่งตรงนี้ แล้วก็ลงไปอีกชั้นหนึ่งแล้วก็อีกชั้นหนึ่งแล้วก็ตรงนี้อีกชั้นหนึ่งนะ
โหทั้งหมดกี่ชั้นน่ะเจ
อ่า ทั้งหมดมีอยู่เก้าชั้นครับ
เก้าชั้น
สำหรับการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ศาลพระแม่กวนอิมพันเนตรพันกรนั้น ก็มีจุดไหว้ทั้งหมด แปด จุดด้วยกันครับ ซึ่งก็เช่นเดียวกับศาลเจ้าอื่นๆ ที่เราต้องเริ่มต้นด้วยการไหว้ทีกง หรือไหว้เทพเจ้าฟ้าดิน ก่อนจะไปยังจุดที่สอง คือการไหว้แปะกงครับ
อย่างแป๊กกงนี่เราต้องขออะไรครับพี่
แป๊กกงเนี่ยนะครับเป็นเจ้าที่หรือว่าเป็นพ่อบ้านของประจำพุทธสถานแห่งนี้
ครับ อือฮึ ครับ อ๋อฮะ
ท่านมีหน้าที่ดูแลขุมทรัพย์ทั้งสี่
อ๋อ
ฉะนั้นเวลาเรามาที่นี่เราก็ขอเรื่องขุมทรัพย์ครับขอเงินทองครับ
เงินทอง
เวลามาไหว้ที่นี่เราขอให้ท่านประทานโชคลาภเงินทองให้เราเรามาที่นี่แล้วเราจะได้
อ๋อฮะ
ทำอะไรก็ได้แต่เงิน
เขาบอกว่าแปะกงนี่ให้หวยแม่นสุดนะพี่เจ
หรอครับ
เออ
เพราะท่านยังอยู่ในชั้นของแบบใกล้เคียงกับมนุษย์มาก
อ่าใกล้กับมนุษย์ใช่ครับ
อ๋อเหรอ
ใช่เขาก็เลยแบบยังมีความเมตตาอยู่แล้วเขาก็เป็นอย่างที่พี
น็อต
่น็อตบอกว่า
อืม
ท่านเป็นเจ้าที่อ่ะที่ดูแลพื้นที่ตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นถ้ามันมีทรัพย์สมบัติมีอะไรอยู่ใต้เนี้ยท่านก็สามารถมาหยิบยื่นให้พวกเราได้
ครับ ครับ
ใช่ครับ
อ๋อที่บอกว่าให้เลขแม่นเนี่ยผมไม่ได้ให้หวยนะแต่ผมจะบอกว่าตรงนี้คือจุดที่สองและต้องใช้ธูปห้าดอกและประตูเนี่ยข้างละหนึ่งดอกแค่นี้แหละครับผมไม่ได้บอกอะไรนะ
อ๋อ ใช่ เออ
หลังจากการไหว้แปะกงแล้วจุดที่สามก็จะเป็นการไหว้พระแม่ธรณี และต่อเนื่องไปยังจุดที่สี่ก็จะเป็นการไหว้ไทเสียงเหล่ากุง เทพผู้ได้ชื่อว่าเป็นศาสดาแห่งศาสนาเต๋าครับผม
มาถึงจุดที่สี่ครับไทเซียงเหล่ากุง
ค่ะพี่เจ ค่ะ
อ่าด้านนี้เลยครับตรงนี้เนี่ยเหมือนที่เราไปที่
ครับ
ฉันอาจจะ
สานาจาเป็นอะไรนะ
เป็นชั้นที่สองอยู่ข้างๆเอ็กเซนฮ่องเต้เป็นเหล่าศาสดาที่คอยให้วิชากับเหล่าเทพทั้งหลาย
อ๋อ อ่า
ครับ
ฮะในของลัทธิเต๋า
ใช่
เต๋าปรมาจารย์ท่านเป็น
เป็นปรมาจารย์
เป็น
ปรมาจารย์
ใช่ครับ
อ่าฮะ
เป็นปรมาจารย์ใช่ของลัทธิเต๋า
ศาสดาของลัทธิเต๋า ท่านกำเนิดหยินหยางเนี่ยแหละครับ
ครับ
ใช่เต๋าจะ
อ๋อเหรอ
ปรับสมดุลร่างกายของเราเนี่ยหยินหยาง
เรียกว่า
อ่า
ไม่ว่าจะร้อนจะเย็น
ฮะ ครับ
เนี่ยแหละครับท่านเป็นผู้คิดค้น วิชาที่เรียกว่าหยินหยางเนี่ยแหละครับ
นี่คือหมอยาด้วย
ใช่ครับที่ลูกแก้ววิเศษท่านนั่นนะก็คือยาวิเศษ
อ๋อเหรอฮะ
ของเราสร้างนะครับไม่เหมือนใครนั่นคือทองคำนะครับในนั้น
อืม ในลูกแก้วเหรอ
โอ้โ
ใช่ครับที่
ครับ
ห
เราเจาะลูกแก้วแล้วหยอดทองคำลงไปนะฮะนะแล้วส่วนนี่คือศิษย์ของท่านทั้งแปดคือโป๊ยเซียนเจียวซือ ที่นี่ออกแบบใหม่ทั้งหมด
ครับ อ๋อ
ไม่เหมือนใครตุ๊ดชงท่านก็จะอลังการหน่อย
ครับผม
ครับครับอธิษฐานขอพรเรื่องอะไรคือส
ปกติ เรื่องอะไรครับ
ุขภาพโดยตรงเลยครับผม
สุขภาพเลยนะ
ใช่ครับวิชาความรู้อะไรเกี่ยวนี้เราขอเรื่องปัญญาด้วยขอเรื่องสุขภาพด้วยเพราะท่านคืออาจารย์ใหญ่
แล้วตรงนี้เนี่ยมีฝากดวงด้วย
ใช่ครับ
อ๋ออย่างนี้
อันนี้ครับได้ครับเป็นการฝากดวงเกี่ยวกับสุขภาพเรา
ครับ อืม
สุดยอดจริง
นะครับเราก็
ครับ
สารนี้
สามารถเขียนชื่อและอธิษฐานบอกท่านได้แล้วก็มาผูกไว้ให้ท่านปีละครั้ง
ครับ
อันนี้ปีหนึ่งแล้วก็เอาไปเผาขึ้นสวรรค์ทีหนึ่ง
อืม อื
ครับอันนี้ก็
มเพราะฉะนั้นเนี่ยคือการฝากดวงก็คือมาเขียนชื่อใน
ใช่ครับนี่ก็จะมีใบ
ริบบิ้นตรงนี้ใช่
ใช
ใช่เรามีริบ
ไหมครับ
่
บิ้นอยู่ตรงนี้ครับ
เขาจะมีเขียนเนาะตรง
เนี่ย
ชื่อ
นี้
ชื่อนามสกุล
ว่าชื่อ
อ่านไหมเอ่ย
ชื่อนามสกุลนะฮะตรงนี้แล้วก็เขียนลงไปตรงนี้เลย หรือว่าคุณจะเขียนด้านหลังนี่ก็ได้
ครับถ้าชื่อยาวหน่อยก็ได้
ด้านหลังนี่ก็ได้ถ้าชื่อคุณยาวไปนะเอาละฮะเรามาตรงนี้คือจุดที่ห้า
ในกระดาษก็จะเขียนว่าเป็นจุดของอากงไต่เซียฮุกโจ้
อ่าเป็นไต่เซียฮุกโจ้นะฮะอ่า
ค่ะ
ครับ
ฮะ
ตรงนี้มีประวัติอะไรไหมคะ
มียังไงครับ
องค์ไต้เสี่ยวโจ้นะครับซึ่งสร้างด้วย
ครับ
คนที่เกิดเฉพาะปีวอกครับ
อ๋อ
หมายถึงว่า
สร้างด้วยทองเหลืองเราจะเวลาเราหล่อพระใช่ไหมจะเขียนแผ่นทองเหลืองใช่ไหม
ครับ
เรารับเฉพาะคนเกิดปีวอกเท่านั้น
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ครับ สองพันห้าร้อย คน
สองพันห้าร้อยคน
เฮ้ย สุดยอด
ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุเกือบร้อยปี
อืม เหรอฮะ
ครับ
สุดยอด
คน
ทำไมทำไมถึงใช้เฉพาะปีวอกพี่เนาะ
เพราะว่าองค์เฮ่งเจียท่านก็บอกแล้วเป็นลิง
ครับ
เมื่อการเราจะทำให้ท่านมีพลังก็ต้องเอาลูกหลานที่เกิดปีวอกเท่านั้น
อืม
ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่มีริบบิ้นฝากดวงด้วยใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ครับท่านเก่งเรื่องอะไรเรื่องการปกป้องคุ้มครองเรา
คะ
ครับ
ค่ะ
แน่นอนว่าเรื่องไหนเราจะเดินทางไปไหนขึ้นรถลงเรือเรา
อือหือ
ค่ะ
ก็ขอพรท่าน
อ
อ๋
ท่านก็ปกปักรักษา
ืม
อ
แล้วมีที่น้อยมากที่สร้างสามพัก
ครับ
ค่ะ
ท่านปรางสามพักเนี่ยถือว่าคนในเมืองไทยจะไม่ค่อยนิยมไม่ค่อยรู้จักกัน
อ๋อ
ค่ะ
ครับจะมีแต่แถวเมืองจีนกับไต้หวันพระพักตร์ท่านก็คือจะมีทั้งหน้ายิ้มแย้มหน้าบึ้งตึงแล้วก็วางเฉย
ฮะ อ่าฮะ
ก็มันก็เป็นกื
อ มสามความหมาย
ุศโลบายธรรมอ่าว่าทุกคนเรามีอารมณ์แต่ละคนมีอารมณ์ ทั้งนั้นไม่ว่าจะอารมณ์โกรธหรือว่าดีใจเสียใจหรือไม่การปล่อยวางก็เนี่ยอยู่ที่อารมณ์ของท่านทั้งสามพัก
ครับ อ่าฮะ ครับ
ค่ะ
ก็ขอให้ท่านคุ้มครองตัวเราให้
ครับ
เราเดินทางไปไหน ภัยอย่าเกิดอ่าไม่ต้องมีภัยมาก้ำกายศัตรูที่คิดไม่ดีกับเราก็ขอให้แพ้ภัยไป
ปลอดภัยอ่า ครับ อ๋
ครับทุกท่าน
ค่ะ
เชิญ
อ
มา
ขอพร
มา อากงเจมาแล้วนะ
อธิษฐานกันดีกว่า โอ้ย
กงว่าไงอุ๋มอิ๋ม
ก็บอกมึงขอพรไปเลยเจ๊เอ้ย
<laughs> อันนี้ก็คือจุดที่หกนะฮะใช้ธูปห้าดอกแล้วก็ประตูฝั่งละหนึ่งดอกนะฮะ
ทั้งหมด
เทพที่เราจะไหว้ตรงนี้ก็คือ
ไฉซิงเอียะ
ไฉสิงเอี๊ยะนั่นก็คือเทพเจ้าโชคลาภนั่นเองนะครับผม
องค์ชัยซิงนี่นะที่เห็นนะครับก็มีการฝากดวงเหมือนกันอันนี้เป็นโครงการแรกเราทำก็คือฝากดวงการเงินการงานตลอดชีพ
ครับ อืม โอ้นี่เหรอผมขออนุญาตเข้ามาได้ไหมกล้องปรับแสง
ใช่ครับ เชิญ
โอ้ยสวย
ทันไหม
ครับผม
มากอ่ะ
ลองดู
นี่ครับแต่เต็มไปหมดแล้ว
อ๋อ อ๋อนี่เต็มหมดแล้ว
ใช่ทุกนี้คือเป็นการฝากตลอดชีพของเราไม่ว่าจะเป็นบริษัทห้างร้านหรือแม้แต่ตัวเราเองทำกิจการทำอะไรเงี้ย
อ่ะ ครับ อือหือ
ก็จะฝากไว้จะมีป้ายชื่อบอกทุกจุดทุกช่องว่าเป็นของใครของใครเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับ
อืม ครับผม
ไม่มีช่องว่างหรอ
ไม่มีแล้วครับแม้แต่ วี ไอ พี ก็เต็มแล้ว
วี ไอ พี ก็คือเข้าไปนั่งอยู่ข้างๆองค์เลย
ใช่ถูกต้องครับ
เออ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 
ตลอดชีพใช่ไหมคะอันนี้
ตลอดชีพครับ
นี่ก็คือหนึ่งร้อยบาทนะฮะคุณก็จะ
ครับ
เอาชื่อคุณมาฝากมีเลขที่บัตรด้วยนะ
ใช่ครับผม
ตรงนี้นะฮะ นี่ ปีหนึ่งเอาออก
ครับถูกต้องครับ
ซึ่งตรงนี้เขาจะเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดแล้วก็เกิดปีอะไร
ครับ
นะฮะ ตรงนี้อะไรอ่ะ
นี่เรียกว่าขันขอพรครับ
ขันขอพร
ใช่ครับขอพรประสงค์สิ่งใดอยากให้พระแม่ท่านช่วย
อ๋อฮะ
เร่งด่วนหน่อย
ครับ
หนึ่งข้อ ก็อธิษฐานกับพระแม่ท่าน
ครับ
แล้วก็ขอ
ใครไม่เฮงกรูเฮงเที่ยวยังไงให้เฮง